โอเคนะคะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะคะผมนะคะวันนี้เราก็มีกันใน Minecraft Survival ใน part ที่ หก กันแล้วนะคะผมตอนนี้ก็อยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับโอเคนะคะก็วันนี้ผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะก็น่าจะเห็นจาก map นะคะคือผมก็ได้เอาอะไรมาตกแต่งไว้เยอะนะนี่ก็คือฟาร์มไก่สุกของเราตอนตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วเนาะโอ้โหมีไก่เยอะมากนะคะผมก็โอเคนะคะมันก็คือการเล่นนอกรอบครั้งยิ่งใหญ่ของเรานะคะก็ เดี๋ยวผมพาไปดูนะคะว่าเราได้อะไรกลับมาบ้างนะคะบอกเลยว่าได้ของดีกลับมานะคะก็ไอ้ตรงนี้นะคะก็ตรงนี้ผมเห็นว่ามันเป็นสี่แยกอะผมก็เลยเอาอ่า glowstone นะคะผมมาแปะเอาไว้นะคะเพื่อความสวยงามนะคะจริงๆมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ป่ะแต่ก็เออโอเคนะคะก็มันก็ยังดูดีกว่าโล่งๆนะคะแล้วก็ ตรงนี้นะคะผมก็จะเป็นฟาร์มข้าวของเราใช่ไหมผมก็ได้เอาตะเกียงนะคะมาแปะเอาไว้แล้วนะคะผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะซึ่งใต้กล่องเนี่ยผมก็ได้วาง glowstone ไว้ด้วยนะเพื่อความสวยงามของเรานั่นเองนะคะผมก็จะเก็บพวกเมล็ด seed แล้วก็รวงข้าวที่เราได้มานะคะอันนี้ก็เป็นกล่องมันนะคะไม่มีอะไรนะคะก็เอาไอ้อันนี้มาตกแต่งเอาไว้เฉยๆนะ glowstone นะคะผม โอเคนะคะก็วันนี้นะคะก็ อย่างที่เห็นไปจากปกคลิปนะคะก็น่าจะรู้กันว่าว่าผมจะมาทำอะไรนะผมก็ ผมก็ได้ไปหาเพชรนะแล้วก็ไปหา Netherite นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าซีซั่นนี้หา Netherite เร็วมากนะคะผมโอเคหนึ่งสองสามนี่นะผมได้เพชรมาห้าสิบหกก้อนแล้วก็ Netherite อีกสามสิบสองอันนะคะนี่คือไม่ได้ enchant แบบว่า ไม่ได้ enchant อุปกรณ์การขุดอะไรอย่างนี้เลยนะทุกคนแต่ว่าไปหาแบบหานานมากนะผมก็ ใช้เวลาหานานมาก <laughs> เออโอเคก็มาเดี๋ยวเราทำโต๊ะ enchant กันต่อเลยนะคะก็โอเคเราเอาสมุดออกมานะคะอันนี้ก็คือผมก็ได้ไปเตรียมอันนี้มาแล้วนะ เอ่อบล็อกหนังสือนะคะเพื่อที่เราจะมาล้อมโต๊ะ enchant นะคะก็ได้ไปเตรียมมาสิบแปดอันนะคะก็ครบพอดีเนาะ โอเคนะครับก็อ่าอันนี้ก็ต้องใช้ obsidian ใช่ไหมแล้วก็อ่าใช้ อ่าเพชรนะครับผมสามก้อนรู้สึกจะสามก้อนนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราแบ่งออกมาก่อนเนาะห้าโอเคปึ๊บโอเคชื่อขอนอนก่อนนะคะก็วันนี้เราก็มาเปิดคลิปกันแบบว่า ไม่ใส่ intro นะคะเพราะว่า บางคลิปก็ใส่บางคลิปก็ไม่ใส่นะขี้เกียจใส่นะ <laughs> บางคลิปก็แล้วแต่อารมณ์นะบางทีก็ขี้เกียจใส่นะอยาก ถ้าเกิดใส่ intro ทุกคลิปมันก็แบบน่าเบื่อทุกคนเออเราก็อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างนะคะผม โอเค มาเดี๋ยวผมขอไปขุด obsidian ก่อนรู้สึกว่า obsidian ในตัวเราไม่น่ามีแล้วเนาะในกล่องไหนขอดูในกล่องก่อนเผื่อมีนะคะเผื่อมีเราจะไม่ต้องไปขุด ใช้สี่ห้าอันโอเคไม่มีนะคะอันนี้คือผมได้ไปหา Netherite ผมก็เลยได้บล็อก Nether กลับมาเต็มเลยนะคะจริงๆมันเยอะกว่านี้อีกนะคะแต่ว่าผมก็โยนทิ้งไปนะคือ เออมันมันมันเปลืองนะคะอันนี้ผมก็ได้ไปหาไอไอเจ้าตัวนี้มาด้วยนะคะผม โอเครู้สึกว่า obsidian นะคะเราไม่น่าจะมีแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอไปขุดแป๊บหนึ่งนะคะโอเคโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ obsidian นะคะผมมาห้าก้อนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำโต๊ะ enchant กันเลยนะครับผม โอเครู้สึกว่าน่าจะใช้ประมาณสี่ก้อนหรือห้าก้อนเนี่ยแหละนะคะผมแต่ก็เอามาเผื่อก่อนน่าจะดีนะฮะโอเคมันใช้สี่ก้อนนะฮะชื่อโอเคอ๋อใช้เพชรสองอันผมลืมลืมลืมโอเคเก็บเพชรไปนะคะผม โอเคเดี๋ยวโต๊ะ enchant นะคะผมก็เราก็จะวางไว้เอิ่ม ตรงแถวๆนี้ละกันนะคะ คือผมก็เอาบล็อกใบไม้อะไรพวกนี้มาผมมาตกแต่งเพื่อความสวยงามเนาะ เออ ผมจะวางไว้ตรงนี้ละกันนะคะผมชึบโอเคนะคะ ต่อมาก็ เอาบล็อกหนังสือนะคะ ที่เราได้มามาล้อมเลยเนาะ โอเค ก็ทำการล้อมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ก็ล้อมไปให้ครบแบบนี้เลยนะคะ ชึบ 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 นี่ โอเค โอ้ โอเค พอดีเลยนะครับ ต่อมาก็เดี๋ยวเราทำทางเดินเข้าไปดีกว่านะครับ ชึบ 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 โอเคนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็ได้เวลาทำอุปกรณ์เพชรแล้วนะคะ แต่อย่างแรกเลยนะคะต้องเอา Netherite มาเผาก่อนใช่ไหม และในที่สุดก็ได้เวลาเผา Netherite แล้วนะคะผมก็สามสองก้อนก็เดี๋ยวรอรอมาเผาไว้ก่อนเนาะ ระหว่างนี้เราก็ได้เวลาทำอุปกรณ์เพชรนะคะ ได้เวลาใช้เพชรที่เราขุดมาเป็นวันๆนะคะ คือผมไปขุดนานมากนะคะผมนานจริงๆนะครับ หมวกเพชรนะครับ แล้วก็ ชุดเสื้อเพชรนะครับผม แล้วก็กางเกงเพชร รองเท้าเพชร โอเคไหนดูซิ อ๋อ เราเหลือเพชรอยู่สามสิบก้อน ก็ถือว่าน่าจะพอดีนะคะผม ต่อมานะผมก็ได้เวลาทำอุปกรณ์นะ ดาบ pickaxe เรา เดี๋ยวนะ เอ่อ ขวานนะครับ แล้วก็ เอ่ม อืม พลั่วนะฮะ โอเคนะครับ แต่ว่า pickaxe เรามัน มัน มันจะพังแล้วนะครับ ก็ เราเหลือเพชรอยู่ยี่สิบสี่ก้อน เราก็ ไหนๆก็ไหนๆเนาะ ก็โอเคนะ เราก็เอา pickaxe ใหม่มาเลยก็ได้นะครับผม diamond pickaxe อันใหม่เนาะ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ อุปกรณ์นี้นะครับผมก็ทำการเก็บไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวนะ ชึบ นี่นะผมจัดเรียงให้ดูสวยงามนะครับ โอเค อันนี้ไอ้พวกนี้เราก็เก็บเลยนะ เนี่ยตัวหนังสือมันบังนิ้วผมทุกคนมองไม่เห็น โอเค ชึบ อ้าวมองไม่เห็น อ้าวซวยแล้ว <laughs> โอเคนะคะ ก็ดาบแล้วก็เรียงด้วย pickaxe นะคะ แล้วก็ พลั่วอันนี้นะครับผม โอเคนะครับ อ้าวฝนตกด้วย อ่ะซวยแล้ว โอเคไม่เป็นไร โอเคนี่นะครับผม แล้วก็ได้อุปกรณ์เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ต่อไปก็รอ Netherite เราเผาให้เสร็จนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้เวลาสวมใส่ชุดเกราะเพชรนะฮะ ระหว่างนี้ผมเอาไป enchant ก่อนนะครับ ก็ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเลเวลสามสิบสี่นะ จากเลเวลสามสิบสี่จะเหลือเท่าไหร่นะคะ โอเค อ้าว เราลืมเอา lapis มา คือถ้าเกิดวันนี้ผมพูดติดๆขัดๆนี่ก็ต้องขอโทษทุกชมนะ คือเบอร์เบอร์เองแล้วทุกคน ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ ไม่เป็นไรชอบอัด ไม่รู้เป็นไรชอบอัดคลิปตอนดึกๆนะ จริงๆวันนี้ก็ไม่ดึกหรอกทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็อัดตอนค่ำๆนะ ประมาณจะสองทุ่มแล้วนะฮะ โอเค ไม่ค่ำแล้วมั้งเนี่ย จะสองทุ่ม <laughs> โอเค มาทุกคน วันนี้เรามีชุดเกราะ Netherite แน่นอนนะครับ โอเค เริ่มจากหมวกก่อนนะคะผม หมวก โอ้ my god แต่ว่าคือต้องบอกก่อนนะ เหมือนซีซั่นที่แล้วเลยนะคะ เราจะใช้เลเวลเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องแบ่งๆไปให้เอ อันอื่นบ้างนะคะ ชุดเกราะอันอื่นนะคะ อุปกรณ์อันอื่นเนาะ โอเค อ้อม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอิม ม เดี๋ยวนะ แต่ว่า ไหนๆเราก็ ไหนๆเราก็ อืม อ่ะโอเค ไหนดูซิเลเวลเราเหลือเท่าไหร่ โอ้ my god ลดลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะ จากเลเวลสามสี่นะครับ ลดลงไปอย่างรวดเร็ว เอิมกางเกงอันนี้ไฟใช่ไหมโอเค แล้วก็เอิม เดี๋ยวนะ Unbreaking เอ่อ อันนี้ อันนี้คืออะไรผมจำไม่ได้แล้วนะ เริ่มจาก pickaxe นะครับ pickaxe เราเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ อันนี้ Unbreaking สาม อู้ Efficiency กับ Unbreaking อ่า เอาดาบก่อนแล้วกัน <laughs> เลือกไม่ถูก อู้ดาบไฟ โอ้ โอเค โอเค เอาดาบไฟนะครับผม แล้วก็ pickaxe นะครับ Unbreaking กับ Efficiency เหรอ อืม ผมว่า Unbreaking ก่อนแล้วกันนะฮะ มันจะได้พังช้านะฮะ ส่วน Efficiency ก็ค่อยทำอีกอันนึง แล้วก็เอามาตีบวกก็ได้เนาะ เออ ฉลาดดีนะฮะ เอิม โอเคนะครับ ส่วนพลั่วนะครับผมก็มี อู้ Silk Touch Silk Touch โอเค มันช่างเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ <laughs> โอเค Silk Touch มันคืออะไรที่ดีมากนะครับ โอเค เพชรจาก โอ้โห ห้าสิบกว่าอัน ตอนนี้เหลือแค่เท่าไหร่วะเนี่ย ยี่สิบเอ็ด อันนะฮะ โอ้โห หมดไปอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับเพชร โอเค ชึบ ขอนอนก่อนนะ ขอนอนก่อน โอเค คือตอนแรกนะครับผมกะว่าจะไปบวกกับ phantom นะ แต่ว่าไม่เอานะฮะ ค่อย ค่อย ค่อยไปบวกกับ phantom ทีหลังนะคะ เพราะว่าผมอยากได้ไอ้ ไอ้ที่มัน drop ออกจาก phantom อะ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะฮะ จะเอาไปทำยา slow falling นะครับผม เวลาไปสู้กับมังกรอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค ช่วงนี้ก็ต้องสะสมไปก่อนนะ โอ้ เออ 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 เดี๋ยวนะ อะไร อะไร ผีเด็กอ่ะ โอ้ ผี ผีเด็ก โอเค นี่นะครับ ก็ได้เวลานี้เท่าไหร่ เฮ้ย ยังดิ ยัง ยัง ไม่ใช่ เราต้องเผาจากก้อนนะคะ มาเป็นเศษซากแล้วเอาเศษซากมารวมกันอีกนะฮะ เอามารวมกับบล็อกทองดิ เออ <laughs> ลืมลืมลืมนะฮะ ขอโทษ อู้ ได้แปดอันนะฮะ ชุดเกราะสี่แล้วก็อุปกรณ์สี่ โอ้โห พอดีชีวิต ชีวิตดีมากนะครับ โอเค แล้วก็เอามาทำเป็นอันนี้นะคะผม ชุดเกราะ Netherite โอ้ อ้าว แล้วผมก็ไปเผลอทุบอันนี้อ่ะ ไม่เป็นไร นะครับ ก็เริ่มจากชุดเกราะก่อนเนาะ เราเอา Netherite เข้าไปวางนะครับ แล้วก็หมวก Netherite โอ้ แล้วก็เสื้อ Netherite นะครับ แล้วก็กางเกง Netherite รองเท้า Netherite เรามีชุดเกราะ Netherite แล้วทุกคน จะเป็นอะไรที่ดีนะฮะ ไอชุดเกราะเหล็กโง่ๆอันนี้ก็ถอดทิ้งไปซะนะฮะ นี่นะครับผม แล้วก็มีชุดเกราะ Netherite แล้วนะครับผม เหลือแต่อุปกรณ์นะฮะ ขอให้แบบครบก่อนเนาะ โอเคนะครับ ก็ดาบ Netherite นะครับผม แล้วก็ pickaxe Netherite นะครับผมสำคัญสุดเลยเนาะ แล้วก็ขวาน Netherite นะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายครับพวก Netherite เยี่ยมนะครับผม คือที่ผมไม่ craft จอบนะฮะ ไม่ craft จอบเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม แล้วก็ช่องตรงนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นธนูดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมุมมองดูดีกว่านะฮะ คือตอนที่ผมไปหาไปหา Netherite มันก็อันตรายนะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดตายของไม่ตกนะ คือถ้าเกิดตายของไม่ตกเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรง ไอ้ตรงที่มันปิดอยู่นะฮะ มันต้องเปิดใช่ไหม ผมไม่อยากเปิดนะฮะ เดี๋ยวมันจะหาว่าโกงนะคะ ผมก็ โอเคนะคะเดี๋ยวผมปรับมุมมองแป๊บนะครับนี่นะครับผมแล้วก็มีชุดเกราะ Netherite ครบเซตเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเย้นี่โอ้โหมันต้องเป็นอะไรที่ดีมากเลยคือแบบ เป็นเอ่อซีซั่นที่เร็วที่สุดแล้วที่เราทำชุดเกราะ Netherite นะคะผมตั้งแต่เราเล่น Minecraft มานะครับผมตั้งแต่เปิดช่องมาก็เป็นซีซั่นที่เราทำชุดเกราะ Netherite ได้เร็วที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้เพิ่ง อี พี หกนะครับเพราะว่าในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราทำไปที่ อี พี สิบเก้าใช่ไหมนี่โอ้โหอย่างเท่นะครับแล้วว่าแต่ปีกเราหายไปไหนข้างหลังเอ้าปีกหายโอเค โอ้โหหล่อเท่จริงๆนะครับผมนี่โอ้โหไวมากนะครับผมวันนี้สุดยอดไปเลยนะครับ โอเคก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วกันนะผมก็มีแค่นี้นะครับผมก็ โอเคนะครับเดี๋ยวนะโอ้ skeleton ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อหลบอยู่หลังดอกไม้โอ้โหดาบเราอย่างแรงดาบเราก็แรงเกิน เป็นอะไรที่ดีแล้วนะฮะดาบเราแรงๆนะฮะดีแล้วนะครับ โอเคนะคะก็เดี๋ยวผมเอาอันนี้มา enchant เลยดีกว่านะครับไอ้เจ้า เอ่อ Diamond Pickaxe อันเก่าของผมนะเดี๋ยวนะผมมาเก็บไว้ไหนแล้วอ่ะโอเคแต่ว่าผมต้องทำ anvil ใช่ไหมไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่านะเหล็กเราแค่สี่สิบแปดอันไม่น่าพอแล้วเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะพออยู่หนึ่งสองสาม anvil โอ้โหเหล็กเหลือสิบเจ็ดก็ คือ anvil มันก็เปลืองเปลืองเหล็กอยู่เนาะค่อนข้างที่จะเปลืองเหล็กเลยนะครับแต่ว่า ได้มาก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมโอเคผมจะวางไว้เอ่อข้างๆนี้แล้วกันนะฮะโอเคแล้วก็ อันนี้ก็เดี๋ยวจัดการ enchant นะคะผม ชืบอันนี้คืออู้ Silk Touch นะอยากได้ โอ้โหแล้วเหลือแต่ unbreaking โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปสะสมเลเวลก่อนนะครับผมแล้วก็เออันนี้นะครับเออันนี้ก็เดี๋ยวหมายถึงหมายถึง pickaxe อันนี้นะผมก็เดี๋ยวผมค่อยเอาไป enchant นอกรอบก็แล้วกันนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้เก็บไปก่อน นะผมก็โอเคนะครับก็วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมก็แค่มาทำอุปกรณ์นะผมอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานะคะแล้วเดี๋ยวนะแร่เราอ๋อแร่เราอยู่ในตัว ชืบแล้วก็เก็บเหล็กไปนะผมทองก็เก็บไปซะโอเค ส่วน Diamond Pickaxe อันนี้นะผมก็เก็บไปนะครับ โอเค มาทุกคนเดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้ก็เสร็จไปอย่างรวดเร็วนะครับผมสำหรับ การอัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็ชุดเกราะของเรานะครับผมแล้วผมมานั่งกินแตง ฟาร์มไก่สุกอัตโนมัติก็มีโถ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะโอเคบ๊ายบายครับผม